มักนำกันครับผม ซุปผักกันจ่อง ผมได้ผักกันจ่องมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปย่างไฟครับ นี่ย่างไฟเตาถ่าน แล้วก็มาลอกเอาส่วนที่ดำๆมันออกครับ นี่มันสิมีดำๆลอกมันออกเพื่อสิเอามาซุปครับมื้อนี้ซุปผักกันจ่อง เดี๋ยวผมลอกเอาดำๆมันออกก่อน ผักกันจ่องขมๆเนาะขมๆอำลำหวานๆจักหน่อยนี่โอ้แซ่บอยู่เด้ผักกันจ่อง แต่ย่างดิบๆกินสดๆแบบนี้ก็แซ่บเดี๋ยวสิมาเฮ็ดแบบปรุงเครื่องครับ คือเอามาซุป แต่ว่าลอกเอาดำๆมันออกก่อน เคยกินบ่ครับเคยเฮ็ดกินคือกันกับผมบ่ เพื่ออยากลองเบิ่งรสเมนูนี้ก็จั่งไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ผักกันจ่องอาหารอีสานนำบ้านเรามันหาง่ายอยู่ดอกนำห้วยนำหนอง ผักตามธรรมชาติเนาะ ลอกเอาทำความสะอาดลอกเอาดำๆมันออกแล้วเดี๋ยวสิได้มาหั่นครับบัดนี้เดี๋ยวมาหั่นเป็นชิ้นจักหน่อยมันจั่งสิตำง่าย เพื่อเวลาไปซุปเนี่ยมันจะ ละเอียดไวครับ โอ้ย่างมาใหม่ๆนี่หั่นเป็นชิ้น มันจั่งเราเอาไปตำครับบัดนี้ ซุปผักกันจ่อง จั่งไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เมนูนี้ มาซุปกันเลยครับ นี่ผมจะใส่งาครับเพิ่มความหอมงาคั่วครับลงไปเลย ตำครับ ตำงาคั่วเลย โอ้กินงาหอมๆแบบนี้เนาะ งานี่ใส่ซุปหยังก็แซ่บเนาะผมว่า ซุปเห็ดซุปหน่อไม้ ซุปบักมี่มื้อนี้เข้ากันคัก งาคั่วตำละเอียดแล้วเดี๋ยวสิได้ เอาบักพริก บักพริกจี่ไฟครับบักพริกหัวหอมแดงกระเทียมที่จี่ไฟไว้เอาลงไปเลยบักพริกสดครับเข้ากันคัก พริกสดหัวหอมแดงกระเทียม ตำเลย ผมเชื่อว่าหลายท่านยังบ่ทันเคยกินเมนูนี้ ก็จั่งไปลองเบิ่งครับเผื่ออยากลองเด้อเฮ็ดแบบของผมเฮ็ดนี่ล่ะ ขมอำลำจักหน่อยหวานๆเนาะ หอมๆนัวๆ ตำพริกตำงาก็ละเอียดแล้ว เอา ผักกันจ่องลงไปเลยครับ กันจ่องลงไปเลย ผักกันจ่องหรือผักไผ่ไงนี่แหละครับ แต่พื้นที่อาจสิเอิ้นบ่คือกัน ตำเลยครับ ตำผักกันจ่องเลย โอ้เขียวลืมลือปานซุปบักพริกหยวก แต่ว่ามันแซ่บอยู่เดะไปท่งไปท่าแต่กี้ได้ผักกันจ่องมาคันบ่เฮ็ดเมนูนี้ก็ลวกกับป่นกับแจ่วใส่อ่อมใส่หยังโอ้ผักกันจ่องมันได้หลายเมนูอีหลีครับตำไปเรื่อยๆจนมันละเอียดพอประมาณพู้นล่ะครับนี่ครับพอพอแล้วครับบ่ได้ละเอียดคักนี่ก็จะประมาณนี้แหละตำแล้วไว้มาปรุงเครื่องเด้ครับบัดนี้น้ำปลาลงไปจักหน่อยน้ำปลาร้าด้วยครับน้ำปลาร้าลงไปไม่ต้องเยอะน้ำปลาร้าถ้าใส่ไปหลายนี่เดี๋ยวมันจะไปกลบกลิ่นพวกงาบ่ต้องใส่หลายคักกว่านั้นข้าวคั่วจักหน่อยครับคั่วใหม่ๆหอมๆคั่วลงไปผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายมีส่ำนี้แหละครับเครื่องปรุงโรยด้วยซี่หอมต้นหอมครับลงไปเลยมีสะระแหน่ใส่สะระแหน่นำก็แซ่บคือกันสะระแหน่หอมเปรย์ผมบ่มีซื่อๆผมเลยได้ใส่ส่ำนี้ครับซุปผักกันจ่องแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อโอ้หอมห่วยๆข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคุยที่แซ่บซิมเบิ่งก่อนครับอืมแซ่บแล้วครับบัดนี้แซ่บแล้วหอมนัวขมนิดๆแต่บ่ได้ขมแรงเด้ค่อยไปลองเบิ่งเด้อครับผมว่ามันแซ่บดีอยู่เพื่อสิมักรสชาติแบบนี้เพื่อสิมักคือกันนี่ซุปผักกันจ่องมาครับแซ่บๆนำกันครับผม